นี่ไงต้นฉบับความสวยเผยภาพคุณยายของน้องมายูวัย เจ็ดสิบแปด ปี เรียกได้ว่าลูกสาวสุดที่เลิฟของเมย์ปฏิตาและพ่อหนุ่มกรรชัย ยิ่งโตยิ่งสวยเพราะนอกจากจะได้ออร่าความเป๊ะปังมาจากแม่เมย์แบบเต็มๆ ล่าสุดหลังแม่เมย์เปิดภาพของคุณยายให้เห็นกันชัดๆ ในวันคล้ายวันเกิดคุณยายครบ เจ็ดสิบแปด ปีที่ยังสวยเป๊ะ แฟนๆ ก็ถึงบางอ้อ เพราะแม่เมย์และมายูได้เคล้าหน้าคุณยายมาแบบเต็มๆ เรียกได้ว่าความสวยถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นที่แท้ทรูโดยคุณแม่เมย์เผยภาพและแคปชั่นว่าวันเกิดคุณยาย เจ็ดสิบแปด ปี ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง เมย์และมายูรักแม่มากๆๆๆๆนะคะ